สวัสดีครับวันนี้พี่ก็มีแว่นขยายจำนวน1อันนะครับเขาบอกว่ามันสามารถจุดไฟได้ เดี๋ยวพี่จะทำการทดลองจุดดูนะครับจะเป็นไปได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือนี่เลยครับแกนกลางของกระดาษเช็ดชู่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการทดลองนะครับแล้วก็กระดาษ ลังนะครับแล้วก็ตามด้วยใบไม้นะครับน้องๆวันนี้พี่จะเอาแว่นนะครับทำการส่อง
Okay.
จะติดไฟหรือไม่ติดเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับอันดับแรกพี่จะใช้เป็นแกนกลางของกระดาษเช็ดชู่นะครับแล้วพี่จะทำการเอาแว่นขยายส่องจากพระอาทิตย์พี่จะรวมแสงไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิด การลุกไหม้หรือการเผาไหม้นั่นเองครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมต่อกันเลยครับ น้องๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีควันลุก ออกมาจาก แกนกลางของกระดาษทิชชู่นะครับ
Okay.
เดี๋ยวพี่จะส่องไปเรื่อยๆนะครับน้องๆคลิปนี้ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ใครที่เดินป่าหรือหลงป่าเจอขวดแก้วนะครับใสๆนะฮะ สามารถก่อไฟหรือจุดไฟได้เลยนะครับ โอเคแต่พี่จะลองเผามันไปเรื่อยๆนะครับน้องๆ โอเคพี่คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการหยิบขึ้นมาให้น้องๆดูนะครับจะเป็นยังไง นี่ก็คือหน้าตาของมันครับเมื่อโดนแว่นขยายส่องเข้าไปมันจะเกิดการเผาไหม้เป็นแบบนี้นะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปทำการทดลองต่อไปกันเลยครับ โอเคอันดับต่อมาพี่ก็จะใช้ ใบไม้ในการทดลองนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการบดใบไม้ให้ละเอียดนะครับ พอบดเสร็จแล้วก็นำแว่นขยายมาส่องเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรวมจุดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ โหเนื่องจากลมมันแรงนะครับน้องๆต้องขออภัยนะครับ โอ้โหใบไม้จะสังเกตเห็นว่าใบไม้ ทำปฏิกิริยากับแสงแดดได้ดีมากนะครับ ไฟกำลังลุกเลยครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะปล่อยไว้สักพักนะครับเพื่อดูการเกิดปฏิกิริยาของแสงแดดกับใบไม้นะครับ มันจะไฟติดหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ สรุปแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะหยิบมาให้ดูนะครับ ว่ามันไหม้หรือเปล่า นี่ก็คือรอยไหม้จากแสงแดดนะครับน้องๆโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปต่อด้วยแผ่นกระดาษลังกันเลย และนี่ก็คือกระดาษลังนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการส่องลงไปตรงที่มีรอยไหม้อยู่แล้วนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เริ่มมีควัน ขึ้นมาจากกระดาษลังนะครับ จะสังเกตได้ว่ากระดาษลังติดง่ายกว่า อย่างอื่นเลยนะครับน้องๆ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะหยิบมาให้ดูนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ